และนี่คือคำแนะนำของที่ผมจะพูดทุกๆที่ BT01 ของภาคไหนๆมันออกมาก็ตาม สวัสดีครับผม Mewtation กลับมาแล้วนะครับ ครับกลับมารอบนี้เราเรียกว่าเรารีวิวของใหม่ล่าสุดกันเลยดีกว่า รับรองรอบนี้ไม่มีช้านะ ผมลงอย่างรวดเร็วเท่าที่ผมจะทำได้แล้วล่ะเพราะว่าของเนี่ยมันเพิ่งมาส่งเลยนะครับผม กับชินบัดดี้ไฟท์ BT01-1 นะครับ กล่องนี้ หน้าปกก็รู้แล้วนะครับผมว่าเป็นเจ้ากาก้าเนี่ย Dragon World แน่นอน แล้วก็ข้างหลังนะครับเขาบอกว่ากล่องนี้เนี่ยประกอบไปด้วย World สุดหลากหลายถึง3 World นะครับก็มี Danger World เนี่ย19 ใบนะครับ แล้วก็เป็น Dragon World 23 ใบ แล้วก็ให้มี World 1 ใบนะครับผม ก็คือ Dragon ให้เยอะนะใครอยากเล่น Dragon กับ Danger เนี่ยก็คือกล่องนี้เลยครับ แล้วก็ Danger รู้สึกว่า เหมือนจะเอาไปจัดได้เลยหรือเปล่านะของอันนี้เพราะว่า มันเหมือนเป็นว่าเป็นชุด Danger อันแรกของภาคชินเลยนะครับ อันนี้วางจำหน่ายแล้วนะครับ บอกไว้ก่อนเลยชิงบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ แล้วก็ กล่องละ 135 บาทครับผมพกไป 140 มีทอนแน่นอน เนื่องจากที่มันเป็น BT เนี่ยตามข้อตกลงของเราครับเราจะอ่านเฉพาะใบที่หล่อเท่แล้วก็สวยงามแล้วก็ รู้สึกว่าเก่งนะครับ อาจจะไม่ได้อ่านครบทุกใบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดอันไหนอยากรู้ความสามารถจริงๆ แต่ว่าผมไม่ได้อ่านให้ฟังก็กรุณาหยุดคลิปแล้วก็ลองอ่านด้วยตัวเองนะ ผมจะเอาพยายามเอาการ์ดให้มันใกล้ที่สุดแล้วกัน เริ่มใบแรกครับ หน้ากล่องคงจะต้องอ่านแล้วเนาะ Gargantua Dragon เป็น Sonic Mode นะครับเขาบอกว่าตัวเนี้ย พลังก่อนค่อนข้างเยอะ 7,000 Critical 2 Defense 10,000 call cost นะเขาบอกว่าจ่าย2 gauge เนี่ยแล้วก็นำการ์ดบนสุดจากกองเนี่ยเข้าสู่ zone การ์ดนี้นะครับเขาบอกว่า ไอ้การ์ดเนี้ยไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่งได้นะครับ แล้วก็ความสามารถ ไม่สามารถ ด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่ง แล้วก็ความสามารถไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่งนะครับ แล้วก็ เมื่อการ์ดเข้าสู่สนามนะครับ เราจะได้รับพลังชีวิตเพิ่ม2หน่วย หลังจากนั้นเนี่ย หากเข้าสู่สนามด้วย GEVO เนี่ยได้จั่วการ์ด2ใบ ก็เรียกว่า Sonic Mode นี่คือเป็นแบบว่าโหมดตั้งรับแล้วกันเนาะ เหมือนจะจ่ายแพงนะครับ2 gauge แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาใช้ไปเนี้ยเขาใช้ GEVO กันอยู่แล้ว มันก็ไม่ค่อยต้องสนเกรดมากเท่าไหร่นะ ลัสเซดราก้อนนะครับใบนี้ call cost นะครับผมนำการ์ดเนี่ยจากช่อง drop เรา1ใบเข้า zone การ์ดนี้ก็จ่าย1 gauge นะครับหากบนสนามเรามี monster ดราก้อนเนี่ยอยู่แล้วก็ไซส์นั้นน่ะไซส์เนี้ยจะลดลง1นะครับไซส์ของการ์ดใบเนี้ยลดลง1แล้วก็การ์ดทุกใบที่เป็นเผ่าดราก้อนจะได้รับ penetrate แล้วก็การ์ดเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถถูก rest ด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งนะครับ triple attack แล้วก็ soul guard รู้สึกว่าภาคนี้ Dragon World นี่ก็มาแบบแนวเดิมนะพุ่งทะลวงตี ดราก้อนชายนะครับบอกว่า cast cost จ่ายพลังชีวิต1หน่วยนะครับ เลือกความสามารถ1อย่างจากด้านล่างเนี้ย นำ item เผ่ามังกรเทพไม่เกิน1ใบจากกองเนี่ยขึ้นมือแล้วก็สับกองใบนี้ดีนะครับผม นำ monster ที่เป็นมังกรเทพเนี่ยชื่อซ้ำกันไม่เกิน2ใบจาก drop กลับขึ้นมือนะครับ ใช้ได้แค่1ครั้งต่อ1 turn นะครับ จอมหมัดพิชิตใต้ล่าโดกาเซอุสนะครับวันนี้เป็น Danger World นะครับ เปิดไปแรกเลย เขาบอกว่า call cost เนี่ยนำการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบลงช่อง drop นะครับ แล้วก็จ่าย1 gauge จ่าย1 gauge ของคู่แข่งนะ ไม่ใช่ของเรานะ แล้วจ่ายพลังชีวิตคู่หน่วย ด้วยพลังชีวิตของคู่แข่ง Plunder นะครับ เมื่อการเนี้ยตีแล้วก็ทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จนะครับ หรือสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตก็ได้นะ สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งเนี่ยอีก2หน่วย แล้วเราได้รับ life เพิ่ม2หน่วย ก็เรียกว่าไม่มีเสียนะครับ ลงตัวนี้มาได้ เอ้ยเก่งเลยนะเนี่ยใบเนี้ย การกันทัวร์ Switch Mode นะครับเขาบอกว่าจ่าย1 gauge เนี่ย counter GEvo call มอนดราก้อน1ใบจากมือเนี่ย ทับ monster ดราก้อนบนสนามโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับผม ก็คือเป็นการ์ดที่ ทำให้ไอตัวไม่มี GEvo ก็แบบมี GEvo ก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วกัน อารมณ์ประมาณนั้น กาโอราเคิลนะครับ ใบนี้ โหผมคงข้ามไม่ได้เลยมันมีแต่ใบที่แบบว่าน่าสนใจนะครับผม ร่ายการนี้ได้เมื่อบนสนามเราเนี่ยเผ่ามังกรเทพอยู่เท่านั้นนะครับจ่าย1 gauge เขาบอกว่าจั่ว2ใบนะถ้าเกิดมีดราก้อนอยู่เนี่ยได้ life เพิ่มอีก2ดีนะครับใบนี้ ดาบมังกรเทพกากริชนะครับผมความสามารถเยอะจังเลยข้ามแล้วกันเนาะ <laughs> ได้เหรอ จอมทุบไดแพนนะครับมาเข้าสู่สนามเนี่ยนำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเราสู่ห้อง gauge แล้วครับผมแล้วก็นำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเราสองเอ้ย นำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ gauge คู่แข่งนะครับ1ใบแล้วก็เราเนี่ย นำการ์ดบนสุดจากกองเรา2ใบเข้าสู่ gauge จากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมีไอ้ก็อดยังกี้เนี่ยได้จั่วหนึ่งใบอ่ะก็อดยังกี้นะครับมันคือเผ่าที่มันโผล่ใน Danger ของอ่ะเป็นเรียกว่าเป็นเผ่าแบบหลักๆของภาคของไม่ใช่ของภาคของกล่องนี้นี่แหละ ก็อดยังกี้นะครับ วิวาทาอมตะนะครับผม ใช้ได้เมื่อมีก็อดยังกี้อยู่เท่านั้นนะแล้วก็เขาบอกว่า call cost เนี่ยจ่ายแค่2 gauge เท่านั้น คู่แข่งเลือกการ์ดบนมือตัวเอง1ใบเนี่ยแล้วก็ทิ้งการ์ดนั้นนะครับแล้วเราจั่วการ์ด2ใบเราสามารถใช้การ์ดเนี่ยได้แค่1ครั้งต่อ1 turn ครับเฉพาะสมาชิกเซนโนจินนะครับใบนี้ กาแคทนะครับผมใบนี้เป็นใบที่ถ้าเกิดเห็นในอนิเมะเนี่ยเห็นว่ายูกะใช้แบบมานะครับผม ความสามารถก็คือ basic เข้าสู่สนามถ้าเกิดมีเผ่ามังกรเทพอยู่เนี่ยชาร์จ1 gauge จั่ว1ใบนะครับใบนี้แนะนำใส่4อย่างยิ่งนะครับ กาด็อกนะครับ เข้าสู่สนามเนี่ยมีเผ่ามังกรเทพอยู่ ชาร์จ2 gauge นี่ชินกากันทัวร์พนิเชอร์นะครับใบนี้คงไม่อาจจะคงจะไม่ได้แต่หลายคนก็อาจจะดูความสามารถแล้วถ้าเราไม่เตะไม่ตายใบนี้นะครับผม ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อพลังชีวิตของคู่แข่งนะครับมี5หน่วยหรือต่ำกว่าโดยที่เราและคู่แข่งเนี่ยไม่มีมอนในช่องกลางนะครับแล้วก็มีดากอสอยู่บนสนามเท่านั้นนะเรามีดากอสอยู่ จ่ายแค่2 gauge เท่านั้นนะครับยิง life 5หน่วยและการ์ดเนี่ยไม่สามารถถูกยกเลิกและความเสียหายนั้นมันลดลงไม่ได้ ดีนะครับ เพราะว่าจ่ายแค่2 gauge เองเรียกว่าเกมนี้แบบรวดเร็วมาก พันดัชนีหัวพันสุคันอุลานอสนะครับผม สรรพสิ่งอิสมาย cast cost จ่าย1 gauge ครับผมนำ God ยังกี้เนี่ยให้เป็น monster หรือ item มาจากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือก็สับกองนะครับเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าบัดดี้จะมีการ search ของจากในกองแบบเยอะขึ้นนะ เห็นหลายใบแล้ว ร้อมมาสู้นะครับผมจ่าย cast cost เนี่ยคือทำลาย God ยังกี้1ใบบนสนามเราแล้วก็จ่าย1 gauge เคาน์เตอร์นะครับด้วยความสามารถ1อย่างจากด้านล่างนี้ก็คืออันที่1คือทำลาย monster คู่แข่งไม่เกิน2ใบนะครับถ้าเกิดทำลายได้แล้วได้จั่วการ์ด1ใบแล้วก็2คือถอด soul โหถอด soul ทุกใบบนสนามของมอนถอด soul ทุกใบจาก monster 1ใบบนสนามคู่แข่งอ่ะ กราดากอนชเวิร์ดที่3นะครับผม call cost เนี่ยเขาบอกว่านำการ์ดเนี่ยจากช่อง drop นำการ์ดช่อง drop เรา2ใบเข้าสู่ของการนี้แล้วก็จ่าย3 gauge อ่ะเคาน์เตอร์นะครับเลือก monster บนสนามของคู่แข่ง1ใบแล้วก็ถอด soul ทำไมถอด soul เยอะจังวะ ถ้าเกิดเราทำเนี่ยทำลายการ์ดที่เลือก เรียกว่าจะคือแบบจะทำลายให้ได้นะครับ Move Penetrate แล้วก็มี soul guard ด้วยใบนี้ Force Return นะครับใบนี้ กาแพรี่ ปาดนักทุบครับโบกุเฮลเมส เสนาทหารคลั่งกาจิอาเลสนะครับผมเมื่อการนี้ตีเนี่ยทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จนะครับสร้างความเสียหายใส่ life คู่แข่งอ่ะ1หน่วยแล้วก็เราได้รับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เมื่อการนี้ตีนะครับผมแล้วก็ทำลายมอนคู่แข่งสำเร็จเนี่ยหรือสร้างความเสียหายก็ได้ใส่พลังคู่แข่งนะครับเราจะได้รับ life เพิ่ม1หน่วย ก็ถูกแล้วนี่หว่า นักเคิลไลท์เทียมทานนี่เป็นการเวทมนต์นะครับ นี่อันนี้เป็นมาเป็นแบบเป็นเสื้อเลยนะSky God Jacket นะครับ Equip Cost เนี่ยคือนำ God Yankee จากช่อง drop เรา1ใบเข้าสู่ส่งการนี้แล้วก็ได้จ่าย1 gauge ด้วย gauge ของคู่แข่งนะครับคือ gauge ตัวเองจะไม่ใช้แล้วใช่ไหมเนี่ย world นี้ ยืม gauge ชาวบ้านตลอดเลย อ่ะไปต่อไปครับ item อย่าเรียกว่า item เลยเรียกเสื้อดีกว่า Sky Black Jacket นะครับ Equip Cost เขาบอกว่าจ่าย1 gauge แล้วก็ life 1หน่วยเนี่ย การ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของคู่แข่งนะครับแล้วก็ monster God Yankee นะทุกใบบนสนามเรารับ power บวก 4,000 แล้วไอ้พวกนั้นอ่ะ move ได้ด้วยนะ ดิเซ่ดราก้อนครับ วิลกาดรานะครับเข้าสู่สนามเนี่ยหรือการ์ดเนี้ยตีใช่ไหมถอด soul หนึ่งใบจากการ์ดหนึ่งใบบนสนาม ทำไมมันถอด soul เยอะมากเลยนะ ผมเข้าใจแล้วทำไมตอนแรกทัตสึกุถึงแพ้ <laughs> กาเบิร์ดนะครับผมคอจ่าย1 gauge แนะนำการ์ดบนสู่จาก กองการ์ดเราเข้าสู่ soul ของการนี้ครับดราก้อนทุกใบเนี่ยได้รับ power บวก 3,000 แล้วก็ตัวนี้มี soul guard กาแบทครับ สังเกตง่ายเลยว่า อันไหนคือเป็นมันของพระเอกมันจะมีคำว่ากาแล้วก็รอเรือการันขึ้นหน้านะครับอันนั้นคือมั่นใจเลยว่าของพระเอกแน่นอน กาเบรกนะครับบอกว่าจนจบ turn เนี่ย critical ของเผ่ามังกรเทพทุกใบบนสนามเรานะครับผมจะไม่สามารถถูกลดลงด้วยความสามารถการของคู่แข่งนะครับแล้วก็เมื่อ monster มังกรเทพเนี่ยที่มีไซส์2หรือสูงกว่าเราตีใช่ไหมทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบนะครับแล้วก็ ดีนะครับ เพราะว่ามันได้จนจบ turn แล้วก็ดราก้อนเนี่ยตีได้หลายรอบมากเลยสำหรับ ของเราดราก้อนนิกิมัวนะครับใบนี้ข้ามอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมรู้กันอยู่แล้ว Mercenary นะครับดราชีไรดากอนบาเรียนะใบนี้ก็เป็นการ์ดที่ reprint อีกใบหนึ่ง จอมตัดกระดูกจาคิเซลอสนะครับใบนี้ จอมเพียนกิฮิฮิเรอานะครับผม Active เลือก monster God Yankee ที่มีไซส์แตกต่างกันไม่เกิน2ใบนะครับจากช่อง drop ที่ไม่ใช่ไอตัวเนี้ยเราสามารถจ่าย1 gauge แล้วก็ rest การ์ดนี้ถ้าเกิดเราทำนะครับนำการ์ดที่เลือกกลับขึ้นมือเป็นการ์ดชุบนะครับใบนี้ เทพธิดาคลั่งกรออิลิส อันนี้คือพวกไอ้ God Yankee มันจะเป็นธีมเนี่ยมันจะมีไอ้เขาเรียกว่าเป็นไอ้ตัวอักษรนี้นะ คนยักษ์จอมโฉดเกอัสเกลส ไฮด้าคลาซิ่ง ไม้ตายดูกันซะหน่อยนะครับผม จอมหมัดรงทันหมัดระเบิดเคลาฟนอฟนะครับเขาบอกเนี่ยรายการนี้ได้เนี่ยคู่แข่งมี life 5หน่วยหรือต่ำกว่านะครับและบนสนามเรามี God Yankee อยู่เท่านั้นนะ cast cost เขาบอกว่าจ่าย1 gauge เนี่ยแล้วก็สร้างความเสียหายใส่ life คู่แข่งเนี่ย2หน่วยถ้าเกิดหากคู่แข่งนะไม่มีการ์ดในช่อง gauge นะครับสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตเป็น5หน่วยแทนนะครับจ่ายแค่1 gauge เท่านั้นนะครับดีนะที่มันให้ไก่จ่าย gauge ตัวเองถ้าเกิดจ่าย gauge ชาวบ้านด้วยนี่โอ้โห world นี้ สุดยอดจริง กากันทัวดราก้อนนะครับ ผู้พิทักษ์แห่งดาบกาไบเนอร์ไอกาไอเนอร์นะครับผมการเนี่ย call ลงได้เฉพาะช่องกลางเท่านั้นนะแล้วก็เคาน์เตอร์ในระหว่าง turn ของเราเนี่ยเลือก monster เผ่ามังกรเทพใบอื่นบนสนามเรา1ใบเนี่ย แล้วก็เราสามารถจ่าย life 1หน่วยนะครับแล้วก็นำการ์ดเนี่ยบนสนามนะเข้าสู่ zone monster ที่เลือกแล้วก็ได้ stand การ์ดนั้นก็คือเหมือนว่า เป็นอาวุธให้กาก้าขึ้นไปฟันอีกทีหนึ่งอ่ะ ดาบมังกรเทพกาเบตนะครับเรียกว่าไอ้ 4-5ใบข้างหลังเนี่ย ใครเล่นกาก้าคือต้องใส่เลยนะครับของเขาดีจริง ดาบมังกรเทพกาเบตนะครับอันนี้เห็นยูกะใช้มาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะอ่ะ equip cost จ่าย1 gauge การนี้ไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถการนะครับแล้วก็เมื่อการนี้ตีถ้าเกิดเรามี monster ดราก้อนบนสนามเราจนจบ turn การนี้ได้รับ double attack ด้วยอ่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับเป็น flag หรือว่าธงนั่นเองของ Danger World นะครับอย่างที่บอกว่า Danger อันนี้เขามีเป็นสาย God Yankee เนาะเขาจะแถมธงมาให้ และนี่คือคำแนะนำของที่ผมจะพูดทุกๆที่ BT01 ของภาคไหนๆมันออกมาก็ตามคือขาดชุดไหนก็ได้แต่ผมขอร้องละ BT01 เนี่ยจัดไปเลย4กล่องครับผมลองดูแล้วการ์ดเนี่ยมันใช้ได้ยาวๆยันจบภาคเลยของใน01ยังไงก็ต้องใส่นะครับเดี๋ยวว่า จะมาหาตอนหลังว่าพี่ครับผมหาไม่ได้เลยมันหายากเหลือเกินนะแต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ถ้าเกิดถึงตอนนั้นก็คือต้องภาวนาให้เขา re แล้วนะ reprint นะ แต่ว่าตอนนี้มันมีหาก็รีบหาซื้อนะครับผมเพราะว่าแนะนำว่าอย่างละ4เลยจริงๆอันนี้คือพูดจริงๆจากใจ4ใบ4กล่องเหอะ จะได้ไม่ลำบากนะครับตอนหลัง ยังไม่จบครับ เพราะว่าทุกคนสงสัยว่า การหลังกล่องมันหายไปไหนนะครับ คือจริงๆมันไม่ได้หายหรอกทุกคน ผมได้ทำการแกะไปแล้วเรียบร้อยสำหรับการหลังกล่อง และมันจะไปอยู่ในรายการที่เรารู้นะครับ ว่าคือรายการอะไรอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า